เพิ่งจะแต่งงานอยู่กินด้วยกัน ก้นหม้อยังไม่ดำซะเลยนะ ทิ้งขว้างกันง่ายดาย เลิกลากันซะแล้วนะ เปรียบเสมือนรถนะ สังคมสมัยนี้คนกับรถเหมือนกัน ออกมายังบ่ฮอดมุม 3 เดือนอยู่ ทิ้งขว้างกันง่ายดายนะ พันเวลาอยากได้น่ะนะ คือเขียวคักเขียวแน่แท้ มันคือความฝัน น้ำพักน้ำแรง ถ่ายรูปกะโพสต์ อันนั้นกะโพสต์ อันนี้กะโพสต์นะ โอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องนะ ออกมายังบ่มุม 3 เดือนเลย ถิ่มกันง่ายดายครับพี่น้องนะ คือกัน รถกับคนนี่คือกันนะ เพราะฉะนั้นคันเฮาเลือกที่จะออก อยากให้พี่น้องสู้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าทิ้งขว้างกันง่ายดาย คันเฮาเลือกคู่ครองชีวิตนะ กระทบกระทั่งกันบ้างก็อยากให้ประคับประคองนะ ให้โทษให้อภัยกัน แต่คันเว้าบ่ถืกคีงก็ส้นตีนใส่ไปโลด <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าจะดีอยู่ <laughs> หยอกเด้อหยอก ลิ้นกับฟันย่อมกระทบกันธรรมดา ไอ้เสียมตอนแรกข่อยก็จะได้ความรู้ ข่อยก็จะ โอ้ ข่อยก็จะมีความหวังมั่นใจ ว่าเอาไปเอามา <laughs> คือเก่า <laughs> คือเก่า
บ่ได้หยังอีกแล้วอ้าย
นี่รถวัยรุ่น 3 เดือนเห็นบ่นะ คือกัน คนกับรถทุกมื้อนี่คือกันนะ แต่งงานอีกหม่องหนึ่งบ่ฮอด 3 มื้อ เลิกลากันไปแต่งอีกหม่องหนึ่งต่ออีก ปัดโธ่ มันคุยกันแนวใดของมันวะ <laughs> มันคือคุยกันไวแท้ <laughs> ออกคุ้งออกข่าว โอ้ย เอา เป็นไปเถอะไปที่ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยนะ เบิ่งเอาก็แล้วกัน สังคมทุกมื้อนี้นะ รถลาคือกัน ออกมาก็บางทีก็บ่ได้ผ่อนจักงวดดอกนะ ขับโกโก้โชว์ให้สาวเดียว 3 เดือนก็เอาไปคืนนะ ซั่นไปแล้วก็หาเมียใหม่ เมียใหม่ซื้อไปเรื่อย แล้วคนนั้นที่ก็เจอหลาย <laughs> เอาฝากไว้ด้วยนะ ออกรถ 0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว ผ่อนเริ่มต้น 9,000 จองไหม
จอง
จองไหม
จอง
ว่าไงวัยรุ่น แชร์ไป